ใครจะสอบท้องถิ่นกพหรือแม้กระทั่งตุลาการศาลปกครองอัยการผู้พิพากษาวันนี้ปล่อยของดีครับที่เห็นอยู่เนี่ยผมสรุปตัวบทความคำพิพากษาศาลปกครองคณะกรรมการต่างๆกฎกระทรวงต่างๆที่ข้อสอบต้องถามแน่นอนครับถ้าเขาออกวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองยังไงเขาก็ต้องถามว่าจุดๆเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมค้นคว้าใช้เวลาถึง3ชั่วโมงด้วยกันแล้วสรุปเป็นภาพนะครับได้ข้อสอบไม่ต่ำกว่า10 15 ข้ออ่ะเรามาลุยกันเลยก่อนอื่นนะครับสรุปก่อนนะว่าเจ้าคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับผมแบ่งเป็น5ประการง่ายๆด้วยกันอย่างแรกก็คือกฎหมายวิธีที่ข้อสอบจะออกมาหลอกนะเขาจะชอบออกมาพวกกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาไม่ใช่ no แพ่ง no อาญาต้องเป็นกฎหมายสไตล์แบบกฎหมายปกครองนะครับกฎหมายที่ส่วนราชการใช้นะเดี๋ยวมีตัวอย่างเดี๋ยวดูต่อไปต่อมาเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ต้องได้รับมอบอำนาจหรือมีหน้าที่ตามกฎหมายดังกล่าวนะครับต่อให้เป็นข้าราชการแต่ไปเสือกทำงานที่มันไม่ใช่หน้าที่ตัวเองอันนี้จะอ้างว่าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองไม่ได้ต่อมานะครับสู่ภายนอกสู่ภายนอกคืออะไรถ้ายังคุยกันเฉพาะหน่วยงานคุยกันเป็นมติภายในนะครับจะไม่ใช่คำสั่งทางปกครองแล้วผมบอกไว้อันนี้เจอบ่อยที่สุดนะฮะจำตรงนี้ไว้เลยนะครับอันต่อมาสร้างนิติสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปท่องหรอกกสงวนอะไรอย่างเงี้ยจำว่ามีผลตามกฎหมายนะครับถ้าแค่กระทบกระเทือนจิตใจแต่ไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นยังไม่ใช่ checklist ข้อนี้ยังไม่ผ่านก็ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองสุดท้ายนะครับมีผลเป็นการเฉพาะตัวบุคคลนะครับจะไม่ได้มีผลเป็นการทั่วไปถ้ามีผลเป็นการทั่วไปก็จะเป็นกฎทีนี้เรามาดูข้อเท็จจริงกันเลยนะครับอันนี้หาสรุปมาให้อันแรกนะครับเป็นคำสั่งของเกี่ยวกับภาษีหลายคนไปเข้าใจว่าภาษีเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายปกครองแม้กระทั่งข้อสอบที่เคยออกมาก็เฉลยผิดนะครับแล้วผมตีไม่ใช่ตีพูดโหดไปนะอ้างอิงด้วยการค้นคว้าอันนี้ครับเนี่ยอ้างอิงเลขได้เลยนะเพราะอะไรกฎหมายภาษีก็เป็นกฎหมายประเภทหนึ่งไม่ใช่กฎหมายแพ่งด้วยนะก็เป็นกฎหมายที่หน่วยงานสรรพากรต่างๆก็ใช้ในการทำงานนะครับต่อมาก็คือออกโดยเจ้าหน้าที่นะก็ครบนะครับมีผลออกสู่ภายนอกไอ้หนังสือประเมินภาษีก็เหมือนคำสั่งแจ้งภาษีนะครับมีผลต่อนิติสัมพันธ์ก็ลองไม่จ่ายดูสินะครับต่อมาก็มีผลเป็นการเฉพาะนะส่งมาถึงผมก็มีผลแค่ผมไม่ได้มีผลถึงป้าข้างบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคำวินิจฉัยนี้ยืนยันว่าเป็นคำสั่งทางปกครองเขียนไว้แบบชัดเจนเลยแล้วก็มีการอ้างถึงการนำวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาใช้ต่อไปด้วยนะครับสนใจไปหาอ่านเองสำหรับคนที่จะสอบพวกผู้พิพากษาอัยการเนติบัณฑิตนะครับแต่ถ้าสอบกากบาทท้องถิ่นกพนะครับรู้แค่นี้พอต่อมาคำสั่งแต่งตั้งนะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยไม่ร้ายแรงนะครับอันนี้เป็นกฎหมายไหมเป็นนะครับเกี่ยวกับวินัยของบุคลากรต่างๆนะครับเจ้าหน้าที่นะอธิบดีแต่งตั้งก็ใช่แต่ข้อนี้ขาดครับขาดตรงนี้ไม่ได้มีผลสู่ภายนอกนะเพราะอะไรครับตัวการ มติจะออกมาว่าผิดหรือถูกหลักฐานมากน้อยแค่ไหนมันเป็นเรื่องการคุยกันภายในก่อนนะครับยังไม่ถึงขั้นออกไปสู่ภายนอกนะเป็นแค่เรื่องกระบวนการภายในสุดท้ายต้องมาเอามตินั้นมาออกคำสั่งไล่ออกปลดออกลงโทษอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอขาดข้อหนึ่งไปเนี่ยข้ออื่นก็ไม่ต้องไปสนใจเลยมันจะลิสต์ไล่มาเป็นลำดับนะครับตามโมเดลที่ผมออกแบบไว้ ต่อมาเมื่อกี้ไม่ร้ายแรงมาดูร้ายแรงบ้างนะคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนะครับคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่เท่านี้นะครับถ้าตัวย่อคศคือคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับ ออกโดยกฎหมายนะครับโดยเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจและก็เช่นเดียวกันครับไม่ได้มีผลออกสู่ภายนอกนะเป็นแค่เรื่องภายในที่ยังคุยกันอยู่ประชุมกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ตกไปข้อหนึ่งข้ออื่นก็ไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะต่อมานะครับผลการสอบสวนอันนี้เป็นผลแล้วนะนายแมงปอนะครับผิดนะไปกระทำให้รถทางราชการพังมีความรับผิดทางละเมิดอะไรแบบนี้ แต่นะเป็นเรื่องทางกฎหมายเจ้าหน้าที่มีอำนาจ ก็ยังคงมีผลอยู่ภายในยังไม่ได้ออกสู่ภายนอกสุดท้ายต้องไปออกคำสั่งอีกทีนึงนะครับก็อ้างอิงตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่เท่านี้นะครับ ข้ออื่นก็ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะมันตกไปแล้วนะฮะ ต่อมายาวนิดนึงนะฮะ คำสั่งชี้มูลความผิดโดยหน่วยงานแห่งหนึ่งที่เขามีตึกถล่มและจนปัจจุบันเขายังไม่สามารถหาตัว ผู้รับผิดได้เลยจนถึงทุกวันนี้ไปคิดเอาเองว่าหน่วยงานอะไรมีอยู่หน่วยงานเดียวที่ตึกถล่มนะฮะไม่อยากจะพูดถึงกระดากปากนะครับมีคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับ112อุ้ยเลขน่ากลัวแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับมาตรานะครับคำสั่งที่ 112/51 นะครับบอกเอาไว้ว่าคำสั่งนะครับชี้มูลนะของตัวหน่วยงานที่ตรวจสอบเงินชาวบ้านแต่ลืมตรวจสอบตัวเองนะฮะ กฎหมายใช่นะครับโดยเจ้าหน้าที่ใช่แต่ ก็ยังเป็นแค่การชี้มูลครับสุดท้ายก็ต้องไปตั้งกรรมการสอบลงโทษทางวินัยถ้ามีความผิดยังเป็นแค่เรื่องภายใน แต่จำไว้นะไอ้คำสั่งชี้มูล ไม่ใช่ว่าน้องเห็นว่าชี้มูลปั๊บตอบเลยว่าไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับเดี๋ยวดูต่อไปผมหามาให้เยอะมากฮะหลายอันเป็นน่าจะเป็น20คำมติอันนี้ออกเป็นมติแล้วนะมติคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับอันนี้เกี่ยวกับท้องถิ่นด้วยใครจะสอบท้องถิ่นเนาะ ให้นายกเนี่ยไปประจำไปทำงานที่สำนักงานอื่นนะเหมือนสั่งเด้งสั่งย้ายนะครับแต่เห็นไหมเป็นมติเมื่อเป็นมติโอเคออกตามกฎหมายครับโดยเจ้าหน้าที่ครับไม่เถียงครับแต่ก็ยังไม่มีผลสู่ภายนอกนะสุดท้ายก็ต้องเอาไปทำคำสั่งอีกทีนั่นเอง ต่อมา หนังสือกกต.บ้างเมื่อกี้เป็นหน่วยงานที่ทำตึกถล่มบ้างแล้วนะฮะเป็นเจ้าของตึกถล่มอันนี้กกต.บ้างนะครับกกต.บ้างเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนกันทำผลงานดีทั้งคู่เลยนะหนังสือกกต.แจ้งให้จัดเลือกตั้งในอบต.ใหม่ เขาจะแจ้งกกต.จังหวัดนะครับให้ยกเลิกไอตัว คำสั่งเลือกตั้งเก่าอะนะครับประกาศเลือกตั้งเก่าแล้วก็ให้จัดเลือกตั้งใหม่เนื่องจากไม่บริสุทธิ์โปร่งใสยุติธรรมอะไรแบบนี้นะครับสรุปจากถ้าฝ่อนี่ก็คือฟ้องตรงก็คือคดีของศาลปกครองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคดีที่ฟ้องตรงช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเลขนี้แล้วกันเนาะใครจะสอบตุลาการผู้พิพากษา เนติบัณฑิตนะครับไปอ่านเพิ่มเอาเองนะครับ ออกโดยกฎหมายใช่ไม่เถียงนะครับแล้วก็โดยเจ้าหน้าที่ไม่เถียงนะครับเจ้าหน้าที่กกต.ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะแต่ก็ยังไม่มีผลสู่ภายนอกครับมันเป็นแค่การสั่งการให้ทำโน่นทำนี่ใหม่เหมือนกับการสั่งราชการเฉยๆนะครับยังไม่ได้มีผลทางนิติสัมพันธ์อะไรออกไปสู่ภายนอกเลยต่อมานะครับ หนังสือนะฮะสำคัญอันนี้เป็นเรื่องที่ดินบ้างแล้วอยู่ในเขตอบต.ด้วยนะหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะครับการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงในเขตอบต.อันนี้ออกข้อสอบท้องถิ่นได้นะครับ สรุปจากคำสั่งเท่านี้นะ400กว่าปี54นะครับ ครบองค์ประกอบครับไอ้นี่ครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับสร้างนิติสัมพันธ์ด้วยแล้วก็มีผลเป็นการเฉพาะด้วยเฉพาะคนที่ได้รับให้ออกหรือไม่ให้ออกหนังสือสำคัญตัวนี้นะครับเก็บความรู้นิดนึงเนาะน้องจะเห็นว่ามันเป็นปีเก่านะครับน้องบางคนที่แบบไม่ได้เรียนสายกฎหมายไม่ได้ทำงานด้านนี้จะงงว่าแบบเฮ้ยมันนานแล้วใช้ได้เหรอใช้ได้ในทางกลับกันนักกฎหมายแหละไอฎีกาเก่าๆอ่ะบางทีฎีกาปี440ยังเอามาใช้อยู่เลยตราบใดที่ไม่มีแนวใหม่ออกมาและเวลาจะมีแนวใหม่ก็ไม่ใช่ผู้พิพากษาเขาอยากจะวินิจฉัยยังไงก็ได้เขาต้องเอาเข้าที่ประชุมใหญ่แล้วระดมพลกันบอกว่ากูจะแย้งแนวนะครับเพราะฉะนั้นทุกแนวที่หามาแม้จะเป็นเลขที่ไม่ได้เป็นปีล่าสุด68 69อย่างเงี้ยยังใช้ได้อยู่แน่นอนนะครับเพราะอันเนี้ยเผยแพร่ในสื่อของตัวส่วนราชการด้วยเป็นเหมือนบทเรียนที่เขาใช้เดี๋ยวพอน้องถ้าสอบติดเข้าไปจะได้อบรมถ้าทำงานด้านกฎหมายเนาะนะต่อมานะครับการเพิกถอนการแก้ไขหนังสือนส3กไม่จำเป็นต้องเป็นโฉนดเท่านั้นแค่นส3กนะครับก็ถือว่าอะไรครับก็ออกโดยกฎหมายนะครับพวกกฎหมายที่ดินนะแล้วก็โดยเจ้าหน้าที่นะอันนี้ก็กรมที่ดินของกระทรวงมหาดไทยเนาะมีผลออกสู่ภายนอกนะครับแล้วก็สร้างนิติสัมพันธ์ไม่ให้กูแก้ไขพื้นที่จริงๆคือ15นะครับแต่ในหนังสือเขียนผิดเป็น12ไม่ให้ผมแก้ไขเอาผมก็เสียสิทธิ์ในที่ที่ผมควรจะมีถูกไหมครับแล้วก็มีผลเฉพาะนะก็มีผลเฉพาะผมนะครับต่อมานะฮะ มาดูมหาวิทยาลัยบ้างไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามหาวิทยาลัยชื่ออะไรนะครับถ้าออกมาเป็นอย่างนี้แสดงว่ามหาวิทยาลัยของรัฐเนาะมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ใช้ที่ราชพัสดุนะครับในความครอบครองของเขานะก็ ออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายนะครับโดยเจ้าหน้าที่มีผลออกไปสู่ภายนอกนะครับ มีผลนิติสัมพันธ์ไม่อนุญาตผมก็ไม่มีสิทธิ์นะครับแล้วก็มีผลเฉพาะคนที่ไม่อนุญาตคนนั้นก็ครบองค์ประกอบนะถึงแม้ตรงนี้เขาจะไม่ใช้คำว่าคำสั่งใช้คำว่าหนังสืออะไรไม่ต้องสนใจว่าตรงหัวจะเขียนว่าอะไรนะครับสนใจเนื้อหาของมันต่อมา ซ้ำอันนี้ซ้ำนะครับมติอันนี้ปปชบ้างปปชบ้างนะครับปปชพอเห็นปปชก็นึกถึงนาฬิกานะครับให้นายกนะฮะแสดงบัญชีทรัพย์สินเมื่อกี้ถ้าเป็นมติของหน่วยงานแห่งหนึ่งที่เขาเป็นเจ้าของตึกสูงที่ถล่มแล้วปัจจุบันยังไม่สามารถหาตัวผู้รับผิดได้นะครับเราบอกว่ายังไม่มีผลออกสู่ภายนอกแต่มติปปชเรื่องให้แสดงบัญชีทรัพย์สินคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่160ปี55บอกไว้ว่าออกโดยกฎหมายครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐครับเจ้าหน้าที่ปปช มีผลออกสู่ภายนอกแล้วทำไมอ่ะพี่ เรื่องนะเฉพาะเรื่องนี้การแสดงบัญชีทรัพย์สินผมอ่านโดยละเอียดในคำสั่งฉบับนี้นะครับเขาบอกเอาไว้ว่าเฉพาะเรื่องนี้นะคือถ้าไม่ยื่นนายกไม่ยื่นนักการเมืองเนี่ยนะครับไม่ยื่นเขาก็จะมีความรับผิดต่างๆนะข้าราชการระดับสูงอย่างเงี้ยก็ต้องยื่นเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองประมาณรองอธิบดีก็ต้องยื่นแล้วนะครับถ้าไม่ยื่นมันจะมีความรับผิดแล้วแม้จะเป็นแค่มติก็ตามนะครับมติส่วนใหญ่จะยังไม่มีความรับผิดใดๆแต่มติปปชเรื่องแสดงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยถ้าไม่ยื่นนะครับมันมีความรับผิดแล้วฮะมันมีสิ่งที่เป็นผลกระทบทางนิติสัมพันธ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยครบองค์ประกอบอันนี้ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับโหถ้าออกมาในสนามกพหรือท้องถิ่นถือว่ายากนะครับ เอาไปออกเนติบัณฑิตออกตุลาการศาลปกครองนะครับออกผู้พิพากษาอัยการจะดีกว่านะจ๊ะนะคำสั่งกรมการปกครองน้องไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าชื่อว่าอะไรนะครับเพราะว่า หน่วยงานไหนๆก็อาศัยอำนาจในการอายัดบัญชีทรัพย์สินได้เป็นหนึ่งในมาตรการบังคับทางปกครองนะฮะของตัวพรบวิปกครองนะครับ ตามคำสั่ง 46476นะศาลปกครองสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมเผลอสปอยไปแล้วครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับครบองค์ประกอบทุกอย่างเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ นายอำเภอไม่ต้องไปสนใจตำแหน่งเขานะฮะแต่รูปแบบเนี่ยปฏิเสธการออกนส3กก็เป็นการใช้อำนาจทางกฎหมายนะเหมือนกฎหมายที่ดินนะครับแล้วก็ นายอำเภอก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจตามกฎหมายฉบับนั้นนะครับแล้วก็มีผลออกสู่ภายนอก นะครับกระทบนิติสัมพันธ์ผมก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ในนส3ได้เต็มรูปแบบนะครับแล้วก็มีผลเฉพาะตัวผมไม่ได้มีผลถึงป้าข้างบ้านครบองค์ประกอบเป็นคำสั่งทางปกครอง ในประเทศนายมองกระดอเนี่ยอ่านจริงๆเขาไม่ได้ชื่อนี้หรอกผมแต่งขึ้นเองนะครับคำสั่งในประเทศถ้าน้องอ่านตัวพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแล้วอ่านตัวกฎกระทรวงครบด้วยนะครับ ฉบับที่2ไม่รู้อ่านไปถึงหรือเปล่าจะบอกว่าคำสั่งเนรเทศเป็นคำสั่งทางปกครองครับเนี่ยเพราะว่ามันครบองค์ประกอบทุกอย่างนะ สำหรับคนที่จะสอบท้องถิ่นนะหมายเหตุนิดนึงนะครับถ้าไอ้หม่องกระดอน <laughs> เป็นคนสัญชาติไทยเนรเทศเขาไม่ได้แต่ในข้อเท็จจริงเขาเป็นคนสัญชาติอื่นนะครับรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามเนรเทศคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทยนะครับเนรเทศได้นะแต่ใช้กับคนสัญชาติไทยไม่ได้นะครับคำสั่งไม่เลื่อนขั้นเงินเดือนก็ลองโดนดูซินะครับเนี่ยกระทบนิติสัมพันธ์ชัวร์ๆนะฮะ ครบองค์ประกอบครับข้อนี้ครบองค์ประกอบมีผลเฉพาะตัวผมด้วยไม่ได้มีผลกับคนอื่นนะต่อมาไล่ออกจากราชการก็เลื่อนเงินเดือนไม่เลื่อนเงินเดือนยังกระทบเลยนะยังครบเลยอันนี้ก็ครบเหมือนกันครับครบองค์ประกอบไอ้นี่ง่ายเนาะ ต่อมานะครับอันนี้ระวังเขาหลอก คำสั่งของจังหวัดไม่ต้องไปสนใจหน่วยงานครับนะจะเป็นคำสั่งอบูอาเบะอาเบะจะโปะได้หมด แต่ดูเนื้อหาครับไม่ขยายระยะเวลาให้กับผู้รับเหมาผู้รับเหมาคือเอกชนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขัดองค์ประกอบตั้งแต่ข้อแรกครับคือ เรื่องของกฎหมายมันต้องเป็นกฎหมายปกครองไม่เอากฎหมายแพ่งไม่เอากฎหมายอาญามาใช้กฎหมายแพ่งคืออะไรคือข้อสัญญาอันนี้มันเป็นเรื่องของข้อสัญญาเป็นการออกคำสั่งถึงแม้หนังสือจะเป็นตราคุดนะครับคุดมีนมคุดไม่มีนมตามแบบที่ราชการใช้อ่ะนะแล้วก็มีคำสั่งนะหัวเป็นคำสั่งเลยตามระเบียบสารบัญแต่เนื้อหาครับมันเป็นการใช้กฎหมายแพ่งใช้ข้อสัญญานะไม่ได้ใช้กฎหมายปกครองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะขัดมาตั้งแต่แรกเลยนะครับต่อมานะฮะหนังสืออบต.นะครับพอเห็นอบต.บางคนรีบกาเลยว่า เป็นคำสั่งทางปกครองแน่นอนเพราะกูสอบเข้าท้องถิ่นนะครับดูก่อนดูเนื้อหาก่อนแจ้งให้ผู้ขออนุญาตก่อสร้างนะครับระงับการก่อสร้างนะครับดูซิออกโดยใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อบต.นะที่เราอ่านสี่มุมเมืองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย มีผลออกสู่ภายนอกแล้วนะครับมีผลออกสู่ภายนอกแล้วก็แจ้งเขาแล้วไงก็มีผลแล้วแต่เมื่อแจ้งแล้วเขาได้รับ มันก็เป็นแค่การบอกกล่าวเฉยๆครับถ้าเขายังไม่ทำตามก็ยังไม่ได้มีผลอะไรนะเหมือนเป็นแค่การเตือนเฉยๆพี่จ๋าให้เวลาพี่30วันนะพี่ช่วยออกหน่อยเหมือนขอความร่วมมืออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะขัดองค์ประกอบข้อนี้ครับนะตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 119/55 นะครับต่อมาหนังสือกรมการปกครองนะแจ้งเตือนให้ชำระค่าสินไหมทดแทนคล้ายๆกับอันเมื่อกี้ครับออกโดยกฎหมายนะครับแล้วก็ ออกโดยเจ้าหน้าที่นะแต่อันนี้นะคำสั่ง ถ้าเป็นอคือคำพิพากษาคำพิพากษาที่ 150/54 นะครับอันนี้ศาลวินิจฉัยต่างจากอันเมื่อกี้นิดเดียวไม่เป็นคำสั่งทางปกครองเหมือนกันแต่อันเมื่อกี้นะครับไอตัวแจ้งให้ระงับก่อสร้างศาลบอกว่ายังไม่กระทบนิติสัมพันธ์นะครับแต่อันเนี้ยศาลบอกว่ายังไม่มีผลสู่ภายนอกนะครับเพราะว่าไอการแจ้งให้ชำระค่าสินไหมภายในเวลาจุดๆวันเนี่ยมันเป็นแค่การแจ้งเตือนหลังจากนั้นถ้าเขาไม่แจ้งนะครับก็ค่อยมาพิจารณาแล้วก็ค่อยออกคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมอีกทีหนึ่งนะครับก็จะ ตกคุณสมบัติข้อนี้ไปนะครับสุดท้ายก็ไม่เป็นคำสั่งทางปกครองเหมือนกันแหละแต่โดยรายละเอียดพอคดีมันยาวๆอ่ะนะครับอันเมื่อกี้ไอ้หนังสืออบตเนี่ยไปตกคุณสมบัติข้อนี้นะครับ ต่อมายังไม่จบนะฮะหนังสือของอำเภอนะครับแจ้งเตือนให้นายกอไก่ขอไข่คอควายออกจากที่ดินนะครับอันนี้คำสั่งอันนี้คำพิพากษาเลย 637/57 เป็นคำสั่ง ที่ออกโดยใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ในอำเภอออกนะแต่ก็ยังไม่มีผลสู่ภายนอกครับอันนี้เหมือนแค่เตือนเฉยๆ ช่วยออกหน่อยนะครับถ้ายังไม่ออกในอำเภอก็อาจจะต้องมาประชุมแล้วก็ออกมาตรการอะไรต่อๆไปอันนี้แค่เตือนเหมือนกับขอความร่วมมือเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตกคุณสมบัติไปข้อหนึ่งนะครับก็อันอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะสุดท้ายนะครับฝากโปรโมทนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากหลายคนก็รู้ว่ากพ.จะเปิดคอร์สสอบแล้วนะครับจะเปิดสอบจะเปิดรับสมัครสอบต้นปีหน้านะครับปีมกรานะฮะก็หลายคนก็ inbox มานะครับ คอร์สของผมนะ ใครสนใจนะครับรอต้นเดือน มกรา69สามารถ ติวแล้วทันสอบทุกๆคอร์สเขาเรียกว่าทุกๆสนามสอบของกพ.ในปี69แน่นอนนะครับแต่เป็นคอร์สที่เหมาะสำหรับกพ.นะใครจะสอบ ตุลาการผู้พิพากษาเนติบัณฑิตรบกวนไปที่อื่นนะครับไม่เหมาะกับท่านนะ ช่วงนี้ณวันที่โพสต์นะครับอยู่ในช่วงที่ผมจะต้องรวบรวมพลังและสมาธิเพื่อส่งให้น้องๆสอบติดข้าราชการท้องถิ่นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้นเดือนมกราใครที่รอกพ.69อยู่เจอกันฝากประชาสัมพันธ์ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อใครสนใจ